เลขลับที่เขาให้มาเนี่ยเจ้าเขาขอจ่ายครึ่งพ่อเอาไหมพ่อจ่ายครึ่ง
จ่ายครึ่งก็เอาเพราะว่าเลขลับมันเคยถูกด้วยก็
ครับ
ไม่แน่ของมองไม่เห็นเนาะ
เม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
ครับเม็ดเดียวก็น่าสนใจอยู่
เออ
ครึ่งก็เอาแต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ยอดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดีค่ะ
ผม
ทั้งนิวแล้วก็ น้องสองคนครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางเลขลับนะพ่อเนาะ
ครับ
มาขอเลขลับของคุณพ่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เลขลับแล้วก็มีพิเศษ เลขหลานนะคะเนาะเลขมีเซนส์
เออ เลขลับ
ค่ะ
มันต้องใส่แนวนี้หรือเปล่าเนาะ
อย่างนั้นก็ได้กดได้เลย เลขหลานก็ให้ วันนี้พิเศษหลานบอกมาด้วยเนาะ
ครับบอกนั่นแหละ
ค่ะ
ตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าจะให้หลานเนี่ยมานั่งคุยกับอาจารย์ยอดตรงนี้นะพ่อเนาะแต่ว่าเมื่อกี้คุณยายพาไปแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
ครับแต่ว่าไม่เป็นไรเมื่อกี้ หลานของอาจารย์ยอดเนี่ยบอกเลขแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อยบอก71นะอย่าลืม
ครับ
71นะอย่าลืมบอกว่ามีผู้ชายมาบอกผู้ชายหน้าเละมาบอกใช่ไหมพ่อหลานได้เล่าให้ฟังไหม
ครับ ครับก็ได้บอกเหมือนกัน
อ๋อ
บอกว่า71ตัวเดียว
71ตัวเดียว
ครับ71 117นี่แหละ
เออ ฝันว่ามีผู้ชายหน้าเละมาบอกใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืม
แกว่าคนแก่เนาะ
เออคนแก่ แล้วแอดมินก็เลยถามว่าหน้าตาเป็นไงหน้าหล่อไหมหรือว่าหน้าเละเขาบอกว่าหน้าเละ
ครับ
แต่คุณพ่อเคยฝันเห็นไหมพ่อคนแก่หน้าเละ
ไม่เคยบางทีเด็กก็อาจจะให้เห็นก็ไม่รู้
เออ เออก็ให้เด็กให้เห็นเด็กให้เด็กเห็นหรือเปล่านะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
งวด52งวดนั้นก็ น้องคนนี้บอกคุณพ่อใช่ไหมคะ
ครับ258เขาบอกงั้นก็เลย
อ๋อ
อืม
เข้าตอนนั้น
อืมบอกแม่นเหมือนกันนะน้อง
ครับ เออ 258มันมาออกงวดเมื่อกี้นี่3ตัวตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
825 852นะพ่อเนาะ
ครับ 852
เออ
อืม
นะครับแม่นเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้น้องอาจจะเด็กก็เลยอาจจะฝันไปเรื่อยแต่ว่าก็อาจจะฝันเห็นแบบผีสางนางไม้เทวดาเข้ามาให้เห็นอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะเด็ก
อืม
บอกตัวไหนนะคะพ่อ
เขาบอกว่า71หรือ17นี่แหละเด็ก
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เข้าเลขฝันผมเลยเนาะ
เออมันตรงกับเลขลับของ
ครับก็เอาครับเลขไอ้อ๋อเลขลับผมนะลืมไป
อาจารย์ยอดพอดี นะครับ ครับ
เลขลับผมก็เขาให้มา147ตัวเดียว
ครับ
ก็ ก็ให้ไป FC ไปตัดเอา
ครับ
แต่ที่แน่ๆ47นี่2ตัว
ครับ
ให้ตัดเอาด้วย
อื
คือเลขลับให้มาชุดเดียว
ม เขาบอกว่ายังไงนะพ่อ147อย่างงี้เปล่าพ่อ
ครับเขาบอกว่า147เขาบอกว่าได้มาตัวเดียว
เม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว
อืมเป็นเลขลับใช่ไหมพ่อ
ครับเป็นเลขลับ
อืม
แต่เลขฟันก็มีของหลานก็71ก็เข้ากันกับ
เข้ากันกับเลขลับเลยเนาะค่ะ
เลขลับเลยครับ
อืม
เลขลับเม็ดเดียวเนาะค่ะ
ครับ
ครับเม็ดเดียวก็เอาไปแยกซื้อก็
อืมครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับครับพ่อก็คือแต่ละงวดเลขลับนี่เขาจะให้มาตัวเดียวตัวเดียวทุกงวดอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับบางครั้งก็ให้3ตัวบางทีก็2ตัว
ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาก็ผิดแต้มเดียว
เออ
ให้มา53ออก52
ครับ
ก็ผิดแต้มเดียวเสียดายผมก็ฝันได้60มา50 โอ้
ครับ โอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
คุณวิทย์อยู่เหลือเกินแต่เลขวิ่งก็เข้าอยู่ใครเอา
ครับ
FC สันไลไปวิ่งก็ได้อยู่
ครับครับพ่อ
คือผมให้วิ่ง8บนก็มาเป็นหลักร้อย
ครับก็คือว่าเลขลับนี่เป็นเลขที่น่าสนใจนะพ่อเนาะเพราะว่าให้มาเม็ดเดียวหางเดียวใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับนั่นแหละและอย่างหนึ่ง <coughs> เลขนี้ไม่เคยออกด้วยครับ
ครับ
ไม่เคยได้ยินออกนะ
1 เออ147เนี่ยนะพ่อ
ครับหลายปีแล้วไม่เคยได้ยินหรอก
อืม
อืม
ไม่ว่าล่างหรือบน
ตัวนี้เคยออก3ตัวแม่นบ่ค่ะพ่อ
นานแล้ว มันก็อาจจะเคยออกเหมือนกันแต่มันนานแล้ว
อืม
แต่ ก็เพิ่งมาไล่งวดนี้ก็ผมก็ดูว่าสวยดีเหมือนกัน
ครับแล้วเขาได้กำชับอะไรมาเพิ่มอย่างอื่นไหมพ่อเกี่ยวกับเลขลับนี่พ่อ
เขาไม่ให้กำชับหรอกครับก็บอกว่าเห็นเขาเห็น ได้มาแค่นั้นแหละแบบ เขาได้มาจากพระ
อื
นั่ง
ม
สมาธิเอาได้
โอ้เลขลับที่ได้มาบอกต่อคุณพ่อนี่ก็คือว่าเขาได้มาจากเลขลับที่ไปทำพิธีมา
ครับ
อื
ทำพิธีแล้วก็ทำสมาธินั่งสมาธิเอาได้เขาเห็น 3ตัวเลย
ม อ๋อ ครับ
ก็ เลขนี้ก็สวยดีไม่เคยออก
ครับ
มานานเลยครับ
ครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนี้เป็นเลขลับ
ครับ
เพราะว่าเลขลับในที่นี้ก็คือว่าคนที่มาบอกคุณพ่อเนี่ยเป็นคนลับไม่อยากเปิดเผยตัวตนก็เลยเป็นเลขลับนะพ่อเนาะ
ครับทำอย่างนั้นเลยครับ
เออแต่
ก็เป็นแบบใช้ว่าเลขลับไปเลย
ครับครับผมแต่ว่า
เขาไม่อยากจะออกนามไม่อยากเปิดเผย
ครับครับผมแต่ว่าที่มาที่
ค่ะ แต่ว่าอยากแบ่งปันให้ท่านผู้
เออ
ครับ
ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแต่ว่าที่มาที่ไปนี้รู้ๆกันอยู่ว่ามาจากไหนนะพ่อเนาะ
นั่นแหละครับ ครับ
อืม
แต่ว่าบางทีไม่แน่อาจจะเข้าโป๊ะเหมือนปีใหม่ผ่านมาน่ะ ที่ว่าออก50นะตรงๆเลยให้
ค่ะ
ครับ
3ตัวแต่ออก2ตัวล่าง50แบบ ไม่มีแบบไม่ต้องกลับเลย
ครับผม อืม เห็นเอฟ ก็คือเลขลับเนี่ยเวลามันเข้าเนี่ยมันเข้าตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าออกวันเสาร์ด้วย7ยังไงต้องมาอยู่แล้ว 7 กับ5กำลังวันนะ
อืม กำลังวัน7กับ5ใช่ไหมพ่อ
ครับมีโอกาสแซงกันมาได้ไม่รู้จะมาทางไหน
ครับ อืม
อาจจะบนล่างไม่รู้แต่ว่า มีสิทธิ์มาได้
เผลอๆมา7บนล่างไหมพ่อ
ครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะกำลังวันมีอย่างนั้น
ครับ อืม แล้วในวันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วก็ตามตัวเน้นไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเลขสูตรนะครับผม
ก็ไป <coughs> เลขสูตรไปเลยเนาะ
ครับ
<coughs> เลขสูตรก็ รัฐบาลไทยเนาะ ครับประจำวันที่16สิงหาคม ปี 68สูตรคำนวณของ
ค่ะ
อาจารย์ยอดนะครับหรือว่าลุงยอดนี่ให้วิ่งบน6ครับ
ค่ะ
วิ่งล่าง4จับคู่3ตัวบนให้260แล้วก็567 2ตัวนี้2หางนี่567กับ260นี่ตัวเน้นที่สุดเลยครับ ส่วนตัวกันนั้นก็ตัวรองคือ822
อืมครับ
822นี่ตัวรอง
ครับ
ถ้ามาเบิ้ลจะเป็น 22แต่ก็อาจจะไม่อั้นละมั้งเพราะว่า12เขาดัง
ครับ อืม
แต่ว่า22ไม่ดัง
ครับ
ค่ะ
อาจจะขึ้นก็ไม่รู้ทีนี้
อืม
2ตัวให้ซื้อได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยครับคือ60 67เป็นตัวเน้นครับสองหางนี้
ครับ
ส่วนตัวกัน2261ครับ ส่วนล่าง พิเศษก็ให้94ตัวเดียว
94เม็ดเดียวนะพ่อเนาะแขนๆเลย
เม็ดเดียวครับให้กลับตัวด้วยแล้วก็กันบนล่างเลยครับ
อืมครับ
ทุกตัวให้กันบนล่างหมด
ก็คือว่าไปซื้อ94นะซื้อ64ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับก็แล้วแต่ FC จะไปพลิกทำยังไงก็แล้วแต่ผมก็ให้ตามสูตรนี่แหละ
ครับครับผม
แต่ 67ถ้าเรียงก็จะเป็น67ทันที
อืม อืมครับแต่ว่าดีนะคุณพ่อเนาะก็คือว่างวดนี้นี่ของคุณพ่อไม่มีเลขดัง
ครับ
มีตรงกับเลขดังไหมพ่อที่พ่อปล่อยงวดนี้
ก็ไม่แน่ครับอย่างงวดที่แล้วก็
ไม่
ผมให้ไปว่าไม่ดังยัง อั้นหมดเลย
เออ เออ
แต่ว่าดังตัว82นะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะหาไม่ได้แล้ว
เออตอนนี้82ดังอีกแล้วพ่อ
827
ครับ
ดังสามตัวสามตัวแบบ งวดที่แล้วก็ดังสามตัวนี้
เออ
287
ครับ
แต่งวดที่แล้วก็ผมให้ไป83ใช่ไหม
ครับ
ก็ มันก็ ดังเหมือนกันเขาอั้นเหมือนกัน
ครับ
บางคนก็บอกโทรมาบอกว่า ซื้อไม่ได้หรอกของอาจารย์เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะมันผมให้ตะโกนเขาเลยทำไมมาดัง
เออ
ทีหลังว่า
ก็คือว่ามันเขาปล่อยกันหลายจานเงี้ยพ่อมันก็เลยแบบทำให้เลขกระแสมันดังขึ้นมาเงี้ยครับผม
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ ครับ
อืม
ก็เน้นล่างบนหน้า94กลับตัวด้วยนี่ล่าง 100% ที่ทำได้
ครับ ครับ
แต่บนนี่ก็60กับ67เนี่ยตัวเน้นเลย
ครับ สมมติอันเลขลับที่เขาให้มาเนี่ยเจ้าเขาขอจ่ายครึ่งพ่อเอาไหมพ่อจ่ายครึ่ง
และ จ่ายครึ่งก็เอาเพราะว่าเลขลับมันเคยถูกด้วยก็
ครับ
ไม่แน่ของมองไม่เห็นเนาะ
เม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
ครับเม็ดเดียวก็น่าสนใจอยู่
เออ
ครึ่งก็เอาแต่ว่า ถ้าพลาดก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันชุดเดียวเอง
มันก็ไม่เสียเงินเยอะนะพ่อเนาะ
ครับไม่เสียเงินเยอะ FC ก็น่าจะพิจารณาดูได้เขาว่า
อืม ครับครับผม
ดูไปแล้วก็ ถ้าทุ่มตัวละ เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่
ครับผม
ถ้าออกมาก็คุ้มค่า
ครับครับผม อืม แล้วก็เลขนี่เลขที่มันไม่ดังเนี่ยปกติมันมักจะกลับมาออกนะพ่อเนาะ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ดังหรอกเลขเนี่ย
เออ ไม่ดังนะ147ไม่ดังเลยนะพ่อเนาะ
47ดูไปแล้วผมก็ดูคลิปเขาบ้างเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยมีหรอก
แทบจะไม่มีคนให้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับแทบไม่มีเลย
ที่ดัง ที่ดังๆคือ85ถูกไหมพ่อ
ครับ85นี่หาลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
อืม ครับอันนี้แอดมินก็เห็นเหมือนกันว่า85นี่ดังมากโซนอุดรนะพ่อเนาะ
ครับ ไม่ว่าแต่อุดรภาคใต้ก็โทรมาบอกผมหลายคนอยู่หาไม่ได้เลยไม่ว่าจะตลาดนัดหรืออะไรก็แล้วแต่
อื ม ก็คือลอตเตอรี่หาไม่ได้เลยนะพ่อเนาะ
หาไม่ได้ แต่ FC ถ้าหาไม่ได้85ก็หันมาเอา147ก็ได้
อ๋อ อืมครับครับผม
หรือว่า 9449เนี่ย
ครับครับเนาะ
ของครับของมองไม่เห็นเนาะไม่รู้จะมาตัวไหนเนาะ
ครับพ่อ
บางทีก็มันหมุนมาตก
อืม
ร่องเราเราก็โชคดีไป
ครับครับผมก็คืออย่าไปไว้ใจเลขดังเกินไปนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าจากที่แอดมินมาถ่ายลุงยอดมานี่คุยตลอดเลขดังไม่ออกนะพ่อเนาะ
ครับ ครับมันก็มีดังมีดับมันก็เอาแน่ไม่ได้หรอก
ครับ ครับผม ก็คือ
ผมก็ แบบว่าเนาะ ผมก็ เคยสังเกตดูแล้วดังๆก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ครับ
อย่างงวดที่แล้วพากันดังมากเลยพอออกมาเงียบหมด
ครับผม ก็คือก่อนที่ลุงยอดจะปล่อยเนี่ยก็มีการพิจารณาแล้วก็คำนวณตัวเลขเป็นอย่างดีนะพ่อเนาะ
ครับคำนวณอย่างดีเลยแบบว่าดูแบบว่าตรงไหนเคยออกตรงไหนเคย
เออ
ไม่ออก
ครับ
ก็ดูอย่างนั้นนะครับแต่คำนวณดูว่า อยากได้ให้ ตัวที่ออกมา ตรงๆให้ FC ทุกท่านนั่นแหละ
ครับ
แต่อย่างว่าเนาะของมองไม่เห็นเนาะไม่รู้เขาจะออกยังไง
ครับผม
จะหมุนมายังไงก็อยู่ที่ดวงเราด้วยเลย
ครับครับ ยังไงก็ให้พิจารณาแนวทางของลุงยอดด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าอาจารย์ยอดนี่จะหลังๆมานี่จะปล่อยให้มันน้อยๆตัวนะพ่อเนาะ
ครับ ให้น้อยตัวไม่ว่าจะแนวทางเพื่อนบ้านหรือว่า แนวทางในบ้านเรา
ครับผม
จะลดปริมาณตัวเลขให้เหลือน้อยที่สุด
ครับผมก็คือว่าคุณพ่อก็เคยพูดอยู่ว่าถ้ามันปล่อยเยอะไปมันผิดมันก็มีประโยชน์นะพ่อเนาะ
ครับ
เออถึงปล่อยเยอะไปมันก็ผิดมันก็ขาดทุนขาดทุนหลายบาทอย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับถ้าให้น้อยๆวัดดวงไปเลยถ้ามันเข้าถ้ามันถูกก็ได้ไปคุ้มค่า
ครับ ได้เยอะได้กำไรนะพ่อเนาะ
ครับถ้าให้เยอะถูกมาก็ไม่คุ้มค่า
อืม ครับผม
แต่ก็เห็นใจคนทุนน้อยด้วย
ครับ
อยากจะซื้อให้ครบเลขแต่ไม่มีเงิน
ครับ
มันก็ยังว่า
ครับพ่อ
ก็ต้องเอาตามนี้แหละ
ก็เลยเลือกตัวที่เด่นที่สุดออกมาเลยนะพ่อเนาะ
ก็ ครับแล้วก็มีตัวเน้นให้ด้วย
ครับ
คือไอ้ที่ไม่เน้นก็รองๆไอ้ที่เน้นก็เอาหนักหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม อืมนะครับแล้วก็เห็นมีท่านผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาเป็นบางท่านเนาะ
ครับ
นะครับบอกว่าจะไปแกว่งมีดผ่าหมากวันไหนนะครับก็อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ใกล้ๆวันเนาะค่ะเนาะ
อืม
อีกรายวันก็ใกล้ๆวันออกก็ได้แล้วแต่ถ้า
ครับ
FC ต้องการ
ครับผมถ้าจะได้มาวันไหนนี่อาจจะได้นัดคุณพ่อก่อนล่วงหน้านะครับอันนี้แอดมินก็มาเลยไม่ได้โทรหาคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับนั่นแหละก็เตรียมไม่ทัน
นะครับ เชิญ ครับผมวันนี้ก็เอาเลขลับไปก่อนก็คือตั้งใจจะมาขอเลขลับโดยตรงเลยพ่อวันนี้
ครับก็เลขลับพอดีมาก็ได้พอดีเลย
ครับครับผม
ค่ะ
เขาส่งให้มาเมื่อเช้า
อ๋อสดๆร้อนๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับสดๆร้อนๆเลย
อืม ครับ147กับ7117นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเน้นในตัวสูตรคำนวณของคุณพ่อด้วย
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแอดมินจะเอาให้ดู2กระดาษเลยก็คือทั้งตัวสูตรคำนวณแล้วก็ตัวเลขลับ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดี
ขอบคุณครับผมพ่อ
ขอบคุณค่
ครับครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นเลขลับของ อาจารย์ยอดนะครับท่านผู้ชม เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เดี๋ยวให้ดูสูตรคำนวณตัวเด่นตัวเน้นของอาจารย์ยอดนะครับ นี่ ครับผมตัวเด่นตัวเน้นขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าชุดนี้นี่ปล่อยไว้ตั้งแต่ต่องวดแต่ว่ายังไม่ทันได้เน้นงวดนี้ก็มาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยตัวที่แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เป็นตัวเน้นนะครับเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับทุกๆท่านเลยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ